อนะ
โอ้ย
โอ้ยฉันมาขอหลายแต่ขอไปหาสิบ
ให้พันหนึ่งให้พันหนึ่ง
เอามานะเอาใบเศร้าเนี่ยนะกูมักกูมักขึ้นใบเศร้า
อืม
ห้อง
สาบาทได้บ่
ห้องเพลงให้ฟังก่อน
ก็เอาได้ป่ะเอาใบเศร้าบาททันได้ป่ะ
ห้องเพลงให้ฟังแน่
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องถ่วมบกถ่วมกะยาแม่มัน
ของไหนวะ
ห้องมันล่ำก่อน
ซื้อมา
ล่ำก่อน
รับเลยดิ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องถ่วมบกถ่วมกะยาแม่มัน
พวกอันนี้เต้
ได้เงินอะไรจะไปเห็นอย่างนี้
อ่าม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 าก็แม่นกูจะไปไหวใส่นะ
จะซื้ออีสังเนี่ย
ซื้อมาซื้อมากลำไยเห็นนะ
อ้าวบ่แม่นเคยกินหรือบ่หมักลำไย
อืมมันพอเลยก็มันเคยกินเธอนึงเลยเด้
บ่
จะห่างจะมีเด้อนักเด้อ
เด็กออกหยังมื้อนี้เด็กลาว
ซื้อมาเด้อปะเด้อ
ป้าจะได้ว่าคนหนุ่มกว่านี้มาเอิ้นป้า
คนเดีเนาะเอื้อยเนาะเอาหาหาได้นั่งมีมีบ่นั่งทงกาแฟกูอยาก
มีกาแฟมีแต่ขนม
อันนี้นี่ถือนี่นี่
มีแต่ขนมมีกาแฟ
อืม
เลขหกโตบอกเลขหกโตเนี่ย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเด้อนั่งเด็กมันมีหกตัวเด้อนั่งเด้อหกหกเด้อนะนั่งเอ้ย
โอ้โห
หกโต
อืม
ให้มาถือเกใจมาเอาขึ้นให้ไปสะอ่อน
บ่กะบ่กะบ่เอาขึ้นแหน่
เอาไปจ่อยอย่านะ